อยากจะถาม ใน พระไทย
เนรมิต
เป็นเหตุไฉน พี่นาง ไม่หึงหวง กันเสียบ้าง จะมีแต่ทาง สะบั้น ปล่อยให้เมียน้อย ลอยหน้า มาวางท่า ทำเป็นบิ๊ก สร้างความวุ่นวาย เหมือนยาให้วิก ใจพลัว จะพิษ แปรผัน เมียน้อยแย่งชู คู่เชยชิด
เนรมิต
กลับไป เป็นมิตร กับมัน
นี่ฟังคำน้อง มองมน
ใจเย็นอยู่ได้
ฟังพี่นฤมลนเนรมิต ถึงเป็นมเหสี พี่มีสิทธิ์ แต่พี่ ไม่คิด สั้นๆไม่มีใครเล็ก ใครใหญ่ เพราะเราต่างฝ่าย ต่างอยู่ ถึงเขาเป็นสองครองชู พี่ถือ ว่าอยู่คนละชั้น เหมือนลิเก เล่นดี เพราะมีช่อง ไม่เห็นจะต้อง ประชัน
พี่นะพี่ พี่เป็นเมียหลวงแท้ๆปล่อยให้เมียน้อยอย่างกาลเกตนะขึ้นหน้าพี่ได้ยังไงกันฮะพี่
เนรมิต พี่รู้นะ ว่าเนรมิตเป็นห่วงพี่ แต่การที่กาลเกต เข้ามาเป็นเมียอีกคนหนึ่ง มันก็ไม่ได้ทำให้พี่ ด้อยลงไปเลยนี่นา
โถพี่ ตอนนี้พี่ก็รู้ พี่น่ะไม่ค่อยสบาย ถ้าขืนน่ะกาลเกตน่ะไปทำให้พี่อโนไทยหลงขึ้นมาล่ะพี่น่ะจะหมดความหมายนะ
เสด็จแม่ก็ทรงเกลียดกาลเกตไปคนหนึ่งแล้ว เราสองคนพี่น้องอย่าไปซ้ำเติมเขาเลย แล้วเรื่องมีลูกมันก็ยังอีกยาวไกล
ทำไมล่ะพี่ ถ้าพี่มีลูกน่ะร้านผมน่ะก็จะมีปมด้อยไปด้วย
โธ่เอ้ยอย่าเพิ่งไปคิดเลย อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องนี้เลยนะ
เอาละ ช่างมันเถอะพี่ แต่ว่าผมจะเตือนพี่ไว้นะ กาลเกตน่ะ เธอน่ะ ไม่ใช่คนดีอย่างพี่ไม่ใช่นักบุญอย่างพี่เธอเป็นมารและเป็นมารไม่ธรรมดาเขาเรียกว่ามารพิศวาสไงล่ะพี่
ตำหนักเมียน้อย แห่งนี้ กำลังจะมี ปัญหา จะโทษสวรรค์ บัญชา หรือนรกพาให้ชั่ว ต้องมาเป็นเมีย ที่สอง ต้องปิดห้องร้องไห้ หมดปัญญา จะแก้ไข ปัญหาสะพ้ายแม่พวง ชีวิตมีร้อง ครองรัก เหมือนผิดหลัก ครองเรือน ฉันตกเป็นทาสความเถื่อน ความทุกข์ สะเทือนไปทั่ว ถึงมีเสน่ห์มาเนรมิต แต่มี ชีวิต ไดมัว
ฟ้าหญิงเพคะ หม่อมฉันน่ะเห็นใจฟ้าหญิง การที่เป็นเมียน้อยคนเนี่ย ใครบ้างใครก็ทนไม่ได้หรอกเพคะ
ฉันผิดด้วยเหรอพี่กุล การที่ฉันต้องตกมาเป็นเมียน้อยของเขา พระนางมณฑาทิพย์ รังเกียจฉัน เพราะว่าพี่ชายของฉันน่ะ ฆ่าพระสวามีของนางสิ้นพระชน
ฟ้าหญิงไม่ผิดหรอกเพคะ ก็เราไม่รู้มาก่อนนี่ ว่าอโนไทยนะเขามีคู่อยู่แล้ว
แต่พระนางมณฑาทิพย์ กอยค้อนแค่ฉันอยู่ตลอดเวลา ทำให้ฉันน่ะแทบทนไม่ได้แล้วนะ
ถ้าทนไม่ได้ ก็กลับเมืองของเราสิเพคะ จะได้สบายใจดีไง
กลับเหรอ
เพคะ
ถ้าฉันจะกลับ ทั้งๆที่ไม่ได้ปลดแอกออกจากบา กลับไปก็อายเขา จำไว้นะ ฉันจะลองทำความดี เพื่อเอาชนะ แต่ถ้าหากว่าไม่ชนะ จำเป็นที่จะต้องไปจากแผ่นดินนี้ ฉันจะเดินไปอย่างราชสีห์ ไม่ได้หนีหัวซุกหัวซุนเหมือนอย่างสุนัข
การะเกด
อโนไทยทรงประทับ ดุจเดือนประดับ หมู่ดาว ช่างแวดล้อม พร้อมเรา ไม่เคยมีเศร้า เสื่อมสูญ พระเปรียมร้น ด้วยความฉลาด รุ่งเรืองวิราชจำรูน
เห็นหนุ่มสาวเขาศพเนตร พอรู้เลสนาย
หากมีรักแท้ แบบอโนไทย
จ้าพี่รักแท้
ก็อยากจะให้ ร่วมหุ้น
ถึงจะกระดาก แต่อยากจะได้ แต่ว่าอีกใจ
กันดีนะเพคะ
กระดาก
เห็นเนรมิต เขาคิดมาก สมองก็ชัก จะมน รักเนรมิต กลัวมนมอง
พี่ไม่ เอาน้อง ประมูล
เรื่องอะไรกันอยู่หรือเพคะ
อ้าวน้องหญิง
คลเกต
เชิญน้องเชิญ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  น้องหญิงของพี่วันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษแต่งมาอวดเสด็จพี่เหรอน้อง
เปล่าดอกเพคะ
เจ้าแม่
เสร็จแม่
คุยอะไรกันอยู่ลูก
ทรงพระเจริญพระยาค่ะ เชิญประทับพระยาค่ะเสด็จแม่
มีความสุขกันดีนะ
ทรงพระเจริญเพคะ
แม่ก็มีความสุขด้วย แต่หากว่า ไม่มีของสิ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ แม่จะยิ่งมีความสุขมากยิ่งกว่านี้ แล้วยิ่งถ้าหากมีพ่อ ก็คงจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะลูกนะ
พระยาค่ะเสด็จแม่ กระหม่อมคิดว่าเราพูดถึงราชการว่าตอนนี้พระยาค่ะ
อ๋อ ใช่
พูดกันถึงเรื่องนี้พระยาค่ะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้พระยาค่ะ
เหรอ นี่ถึงเวลาแล้วนี่ ที่เมืองโกศล ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการกับเมืองเรา
พระยาค่ะ ปีนี้ก็คงจะได้เพชรได้พลอยเหมือนเดิมๆกับทุกปีเลยพระยาค่ะเสด็จแม่
ใช่ เพชรพลอยน่ะมันเป็นของมีค่า แล้วยังมีแสงแวววับระยิบระยับจับตา แต่หากว่าเป็นเพชรพลอยที่มาจากเมืองโกศล มันช่างไร้แสงซะจริง
ช่าง คารม คม นัก นึกอยากบอกรัก นวลน้อง แต่ไม่ ถูกต้องเวลา หนุ่มจึง ไม่กล้า บอกหล่อน ขอเพียงฝากบอก จันเพ็ญ ขอจงได้เห็นใจพี่ จงอยู่คู่ฟ้า ราศี ประดับราตรี อนุสรณ์ พี่ต้องจากถิ่น ไกล ที่มาลาน้องพี่สสิธร
เมื่อการจากเมืองเยืองยาง พี่อย่า มาสร้างนิยาย ทั้งเจ้าคารมคมคาย หัวใจไม่ไหว สังหรณ์ หากจันยังอยู่ คู่ฟ้า น้องก็ไม่ลา ไฟฝัน หากคิดเปลี่ยนใจ ใครจัน จงคิดถึงกัน ไว้ก่อน อย่าทิ้งจันเดียว ให้เดียวได้ จันคงไม่ไหว อาวรณ์
ชีวิตของเรา ใคร เขา จะรู้ ต้องเดินเข้าสู่ทาง บาป เหมือนเวรซ้ กำสาป ให้มีสภาพยอมเสี่ยง ถึงสูงกว่าดวงจันทรา ถึงจะงามกว่าดวงอาทิตย์ เมื่อตรง ลงมาสถิต ก็มีดวงจิต แท้เที่ยง เหมือนแสงดาวที่กล้าวแกล้ง ที่ยอมแพ้แสง ตะเกียง ถึงยามดึกดื่นคืนคอน นอน ไม่หลับ พี่ไม่กลับ ห่วงที่รัก เป็นหนักหนา หรือเรื่องร้ายจะย่ำยีมีลางมา เข็มเย็บผ้าแทงเนื้อ เหลืออ่าง ลาย โอ้ย พี่ที่คำพร นี่ก็2-3 วันแล้วนะ พี่ยังไม่กลับมาเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องร้าย แล้วก็เกิดอันตรายกับพี่ที่คำพรหรือเปล่า